ออสเตรเลียค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาทานเบอร์เกอร์เป็นชีสเบอร์เกอร์นะ ทุกคนมันคือร้านนี้ มันคือร้านนี้นะชีสเบอร์เกอร์เขาอร่อยจริง
มันมีซอสมันแปลกๆเราไม่ ไม่ค่อยกินกับ
เป็นร้านแรกเลยนะคะ ที่เราลงมาแล้วเราก็เดินเข้าเมืองมากิน
มันเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลกเลยเกิดมาจะไม่เคยกินเบอร์เกอร์ที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อน
ซึ่งจะบอยพูดแบบนี้ทุกร้าน อืม แต่อร่อยจริง ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพิร์ทเป็นเมืองที่ผู้ชายเยอะมาก งงมากๆ เดินไปก็คือเจอแต่ประชากรผู้ชายส่วนใหญ่แบบเยอะมากๆเลย ก็งงเหมือนกันแบบ คือเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย ก็ผู้ชายทั้งหมดเลย หรือไม่ก็ถ้าเป็นกลุ่มก็อาจจะแบบมีผู้หญิงแค่คนเดียว คือน้อยมากที่จะเห็นผู้หญิงเดินไปเป็นกลุ่มหรือว่านั่งทานอาหารกันเป็นกลุ่มก็แบบค่อนข้างงงเหมือนกัน แล้วก็เมืองค่อนข้างสงบเลยนะคะ อากาศดีไม่ไม่วุ่นวายอ่ะอืม เนี่ยทุกคนเห็นไหม เราเดินมาตรงเนี้ยก็คือ ไม่มีใครเลยสงบมากจริงๆ
เพิร์ทเป็นเมืองหลวงของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย ครั้งนี้พิมมาประมาณ สิบ วันค่ะ ที่นี่เนี่ยสงบมาก ผู้คนจะทำกิจกรรมกลางแจ้ง เดินไปทางไหนก็มีแต่ธรรมชาติ มีสวนสาธารณะเยอะมากๆ
ทุกคนวันนี้เรามาทะเลนะคะ อากาศ สิบห้า องศา คือพิมรู้สึกว่าอากาศมันแบบเย็นรับได้ มันไม่ได้แบบว่าเย็นเกินไป ฮะ
แหลมพรหมเทพมันเหมือนแหลมพรหมเทพจริงๆนะดูดิ
อืมดอกไม้น่ารัก ที่เนี่ยคือเขาจะเป็นแบบว่า dog beach นะคะ ก็คือแบบพาหมามาเดินได้ แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่เขาห้าม dog มาเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือพาหมามาเดินได้นะคะ อืม ฮ่า ตรงนี้หาดทรายสีขาว นี่ไงคะ อันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบ สมมุติว่าเราพาน้องหมามา เราก็จะต้องเก็บอึๆด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ตรงเนี้ยมีคนพาย paddle board
อากาศตอนพิมพ์มาจะอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาสำหรับคนที่ร้อนอย่างพิมพ์แต่งตัวสนุกมากค่ะ แต่ว่าต้องเตรียมเสื้อหนาวไปด้วย ส่วนสภาพอากาศมีหมดเลยค่ะ ทั้งร้อนหนาวฝน แต่ฝนจะตกลงมาแป๊บๆก็หยุด
อันนี้ก็คือถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ นี่ใส่เสื้อแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้รูปแล้วฮิ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเพิร์ทนะคะ ไปในเมือง เมื่อกี้เราไปทะเลมาแล้ว เราก็กำลังจะไปในเมืองเพื่อไปเดินเล่นนะคะ เพราะวันนี้จริงๆเราก็คือไม่มีแผนอะไรแล้วเนาะ ก็จะเป็นวันสบายๆนะคะในออสเตรเลียค่ะ
แต่ตอนนี้กำลังแต่งรูปอยู่นะ <laughs> รูปที่เห็นสวยๆใน ไอ จี ล้วนแต่งนะคะ ทุกอย่างแต่งหมดค่ะ
วันนี้ตอนกลางคืนมาเดินเล่นในเมืองที่นี่เนี่ยเวลาคนออกมา hang out มาปาร์ตี้เขาจะแต่งตัวกันดีมากๆ ให้เกียรติสถานที่สุดๆ พิมพ์แต่งตัวแบบนี้ก็คือแบบไม่กล้าเข้าไปนั่งดื่มเลยอะและแทบทุกร้านนะปิดเร็วมากๆเลย บาร์บางที่ปิดสามทุ่ม ร้านอาหารหลายๆร้านหรือว่าร้านค้าเนี่ยก็ปิดห้าโมงหรือว่าปิดวันอาทิตย์ค่ะ สงบจนเหงาเลยอะ การเดินทางส่วนใหญ่พิมพ์ใช้รถส่วนตัวนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยมีรถไฟเข้าตัวเมือง ซื้อตั๋ว one day ขึ้นได้หมดทั้งรถไฟหรือว่าเรือเลยค่ะ
ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ทะเลทรายเป็นทะเลทรายสีขาวด้วยสวยมาก เดี๋ยวทุกคนไปดูใน ไอ จี นะ ที่ว่าได้รูปแบบจึ้งๆแน่เลย happy มากขับรถมาประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีค่ะ
โอ้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีจากเพิร์ทนะคะ
เพิร์ธ
สวยมากทุกคนเหมือนแบบ unreal อะ สวยมากค่ะ
วันนี้พิมมาทะเลทรายนะคะ จริงๆมันก็คือ dunes หรือว่าเนินทรายแหละ ที่นี่อากาศประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ มาถ่ายรูปสวยมากๆ ทุกอย่างเหมือนของปลอมเลยทุกคน แต่แมลงวันก็เยอะมาก กิจกรรมที่เขามีนะคะ ก็ขับรถใหญ่ๆ รถที่มันแบบลุยๆอ่ะ หรือว่า เอ ที วี หรือว่าสเก็ตบอร์ดไหลลงเนินทรายมานะคะ ก็สนุกแหละ ทริปนี้เนี่ยถ่ายมาน้อยมากๆเลย เพราะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรมากนะคะ เพราะว่าเมืองเขาสงบแล้วก็ทำกิจกรรมซ้ำๆเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยาก enjoy moment ด้วยค่ะ ก็เลยเอามาฝากประมาณนี้นะคะ Thank you for watching ค่ะ เจอกันทริปหน้า